สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Toon Animees Channel ช่องสาระดีของคนชาวการ์ตูน วันนี้ขอนำเสนอตัวละคร ThunderCat ThunderCat จะประกอบไปด้วยจาก้า หรืออีกนามหนึ่งว่าจาก้าเดอะไวท์เป็นนักรบอาวุโสที่ได้รับการยกย่องว่าเป็น Lion Cat หรือเสือจาก้าที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาผู้พิทักษ์ในวัยเยาว์ จาก้าเป็นลอร์ดแห่งสายฟ้า และช่วยฮาชิแมน เด็กหนุ่มคนหนึ่งจากการถูกขังในมังกรหยก ซึ่งต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของขุมทรัพย์แห่งทันเดล่า จาก้า เป็นผู้ให้คำปรึกษาและปกป้องครอบครัวของท่านลอร์ด และเป็นนักสู้ที่น่าเกรงขาม หลังจากที่คาดัตตาบอดแล้ว จาก้าก็กลายเป็นผู้พิทักษ์หลักแห่ง Age of Thundera Squad of Omen และขุมทรัพย์แห่งทันเดล่า จาก้าเป็นผู้รวบรวมเหล่านักรบของ ThunderCat เพื่อช่วยกันปกป้องไลโอเนลและ Age of Thundera ให้ปลอดภัย ในการเดินทางไปโลกที่ 3 ในขณะที่คนอื่นหลับ เขาได้นำยานออกเพื่อหลอกล่อศัตรูไม่ให้ติดตามยานหลักไปได้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้จาก้าโดนโจมตีจนเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม จาก้าก็ยังตามมาให้ความช่วยเหลือบนโลกในฐานะดวงวิญญาณ มีเพียงไลโอเนลที่มองเห็นได้ในช่วงแรกๆเท่านั้น เพื่อคอยชี้แนะการผจญภัยของพวกเขาและบางครั้งเขาก็จะปรากฏตัวต่อหน้า ThunderCat ตัวอื่นในยามที่คับขันด้วยเช่นกัน Lion-o คือผู้นำและตระกูล Lord of the ThunderCat ซึ่งมีพื้นฐานมาจากสิงโต อาวุธที่ใช้คือดาบแห่งโอเมน ซึ่งเป็นดาบแห่งตำนานที่จะยิงสลักเกลียวพลังงานและอนุญาตให้ไลโอเนลมองเห็นระยะไกลด้วยพลังของสายตาแห่งโอเมน ดาบถูกสร้างขึ้นจากดวงดาวเดียวกับดาบแห่งทุนดาตา ลักษณะของตาฟ้าร้องเป็นดวงตาของสัตว์ร้ายที่มีขนาดมหึมาดุจภูเขา มีพลังอันยิ่งใหญ่ และถูกกักขังไว้ในอัญมณีแห่งดวงตา แคทเชล ถุงมือที่มีกรงเล็บแหลมคม เพื่อใช้ในการต่อสู้ในตอนแรกๆ Lion-o เป็นเพียงเด็กอายุ 12 ปี ก่อนช่วงเวลาแห่งการทำลายล้างของทันเดล่า Lion-o ก็เพิ่มอายุขึ้นในระหว่างการเดินทางไปยังโลกที่ 3 ด้วยแคปซูล แต่ก็มีการระงับ ไม่ให้เขาอายุมากเกินไป ถึงแม้ว่าไหวพริบและความชำนาญของเขาก็ยังเป็นเพียงเด็ก แม้จะอยู่ในสภาวะผู้ใหญ่ก็ตาม และตลอดทั้งเรื่อง เขาต้องเรียนรู้ความเป็นผู้นำที่แท้จริง และได้รับวุฒิภาวะที่แท้จริงเช่นกันนะครับ ไทก้า เป็นนักรบที่มีความสามารถสูงของทีม ไทก้าเป็นที่รู้จักในฐานะสถาปนิกและนักวิทยาศาสตร์ เขามีหน้าที่รับผิดชอบในการออกแบบโครงสร้างทั้งหมดของ ThunderCat บนโลกที่ 3 ที่ซ่อนของแมวและหอคอยแห่งเครื่องราง เขายังมีพรสวรรค์ด้วยพลังจิต ความสามารถในการสร้างภาพลวงตาที่เหมือนจริงในจิตใจของคนอื่น อาวุธประจำกายของเขาคือโบราสมีลักษณะเหมือนแส้ ใช้ในการต่อสู้ ซึ่งเขาสามารถพรางตาคู่ต่อสู้ไม่ให้มองเห็นตัวเขาได้ด้วยตาเปล่า แต่ก็ยังเป็นจุดอ่อนของเขา ทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้ในตอนพรางตาด้วย ลักษณะของไทก้าเป็นธันเดอร์แคทที่เงียบที่สุด และมักจะพิจารณาทุกส่วนของปัญหาก่อนตัดสินใจ และยังเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งเร้าภายนอกง่ายกว่า ThunderCat อื่น ในตอนท้ายเรื่อง ไทก้าแต่งงานกับชิทาร่า และทั้งคู่ได้รับเลี้ยงคู่ลูกแฝดคู่หนึ่งไว้ด้วยนะครับ พัทโทรเป็นนักรบที่มีเกียรติและยิ่งใหญ่ที่สุดคนต่อไปจากจาก้า มีลักษณะเหมือนเสือดำ เป็นนักรบที่ถนัดศิลปะการต่อสู้ของ ThunderCat ทุกรูปแบบ แพทโทรมีจิตใจที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเขาใช้เป็นหัวหน้าช่าง วิศวกร และนักบินของ ThunderCat เขายังแข็งแกร่งทางร่างกาย และเป็นนักรบที่มีไหวพริบในการต่อสู้ โดยใช้ศิลปะการต่อสู้มากพอๆกับความแข็งแกร่งของทางร่างกาย ด้วยความช่วยเหลือของไทก้า เขาสร้างยานพาหนะทั้งหมดที่ ThunderCat ใช้ในโลกที่ 3 อาทิเช่น Thunder Tank Funer และ Thunder Coal Thunder Skate และ Howlcat แพทโทมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่อีกด้านหนึ่ง เขามีความรักในครอบครัวและชีวิต และคอยให้เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน แต่ในอีกมุมหนึ่งของเขาก็สามารถเป็นนักรบที่เย็นชาได้ ทำให้เขามีความภาคภูมิใจในการเป็นนักรบมากเกินไป จนทำให้บางครั้งเขาจะมักมีปัญหากับเพื่อนๆในทีมบ่อยครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม ในสนามรบเขาจะมักสงบและสุขุม ถึงแม้เขาจะมีอาการหวาดกลัวก็ตาม ด้วยเหตุนี้ทำให้แพทโทจึงได้รับความเคารพจากเพื่อนๆ และศัตรูเสมอ อาวุธประจำกายของแพทโทคือกระบองคู่กับแมวอุ้งเท้าแบบเปิด ซึ่งเป็นที่ตั้งของสเปรย์เคมีหลายชนิด และวัตถุต่างๆ เช่นลูกปืน ซึ่งเขาสามารถใช้กับศัตรูได้ แหลมบนแถบหน้าอกของเขาสามารถใช้เป็นอาวุธ กระสุนหรือสายโรยตัวได้เช่นกันนะครับ ชิทาร่าเป็นนักรบหญิงที่มีลักษณะคล้ายเสือชีตา เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ ใน ThunderCat จนกระทั่งต่อมา การปรากฏตัวของ พูร่าเธอช่างน่ารักและกล้าหาญบ่อยครั้งที่เสียงแห่งเหตุผล เธอยังมีสัมผัสที่ 6 ที่สามารถตรวจจับเมื่อมีบางสิ่งไม่ปลอดภัย หรือมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ใกล้ ความรู้สึก ล้ำสมัยนี้ซึ่งชีตาร่า พิจารณาว่าเป็นคำสาปเป็นส่วนใหญ่ ยังช่วยให้เธอสามารถมองเห็นภาพไม่ว่า จะโดยสมัครใจหรือบังคับตัวเองก็ตาม แต่ทำให้เธอร่างกายอ่อนแอมาก เธออาจต้องใช้เวลาหลายวันเพื่อพักฟื้นพลังของเธอ เธอมีความเร็วที่เหลือเชื่อมากทั้งมีความเร็วประมาณ 120 ไมล์ต่อชั่วโมง ในการวิ่งเหยาะๆในตอนเช้า เธอสามารถรักษาความเร็วนี้ไว้ได้เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ด้วยความเร็วของเธอ แต่ด้วยความรวดเร็ว เธอต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว อาวุธที่เธอเลือกคือกระบอง ที่ขยายเข้าไปในตัว ที่สามารถเติบโตหรือหดตัวตามความยาวผันแปรได้ เมื่อไม่ได้ใช้งานจะถูกติดไว้กับปลอกแขนซ้ายของเธอนะครับ วิลลี่คิดเป็นพี่น้องฝาแฝด แคทเป็นพี่ชายและคิด ในฐานะน้องสาว ซึ่งทั้งคู่อยู่บนพื้นฐานของแมวป่า พวกเขารวมตัวกันเรียกว่า Thunder Kitten โดยตัวละครอื่นๆ แม้ว่า ในทางเทคนิคแล้วพวกเขาจะแก่กว่า Lion-o ในซีรีส์ดั้งเดิม แคทดูเหมือนจะเทียบกับมนุษย์ที่มีอายุ 12 ปี พวกเขาเป็นผู้ก่อความเสียหายและมักจะมีบทเรียน ของตัวเองเพื่อเรียนรู้ เคียงข้าง Lion-o ขณะที่พวกเขาอาศัยอยู่บนโลกที่ 3 ซึ่งพวกเขามักใช้กลอุบายและกับดักเพื่อต่อสู้กับความชั่วร้าย คิดเป็นคนที่ชอบการผจญภัยมากกว่า ในขณะที่แคทที่มีอายุ มากกว่ามักจะผิดพลาดด้วยความระมัดระวัง คิดก็ดูเหมือนจะคล่องแคล่วมากขึ้น และในบางครั้งเธอใช้ในการโจมตี แบบกลิ้งกับศัตรู ความคล่องแคล่วของพวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นบ่อยครั้งเมื่อพวกเขาขี่สเก็ตบอร์ด ของพวกเขา อุปกรณ์การบินที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนกระดานโต้คลื่น แต่ใช้แคปซูลพิเศษ และอาวุธกลไกอื่น ๆ ที่ดำเนินการในกระเป๋า และบนสายพานของพวกเขา บางครั้งพวกเขาก็ใช้หนังสติ๊กยิงพวกมัน หรือศัตรูอื่น พวกเขายังพกลูกแพรหลอก ซึ่งพวกเขาสามารถ ยุ่งเหยิงและดักจับศัตรูที่ หรือใช้เพื่อดึงตัวเองออกจาก อันตราย ในตอนแรกพวกเขาจะดูเหมือนแก่กว่าเลโอเนลเล็กน้อย อ้ออาจจะพูดตะกิกตะกักบ้างนะครับ แต่นี่เป็นการกลับมาอีกครั้งของช่อง Toon Animees Channel เราพยายามจะนำหาการ์ตูนดีๆ มาให้ เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟัง ในครั้งนี้ ในการรับฟังในครั้งนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราจะนำการ์ตูนดีๆ มาเสนอท่านอีกครั้ง ขอบคุณนะครับที่รับชมของเรา บ๊ายบาย